PSI ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ MTech ชัดชัวร์ สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ
ค่ะ
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์2ทุ่มตรงค่ะนำเสนอเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในวงการจานดาวเทียม
อืม
รวมถึงสินค้าใหม่ๆซอฟต์แวร์ใหม่ๆนะคะ
ค่ะ
เรื่องราวดีๆสำหรับคุณเพื่อนช่างค่ะ
ใช่ ค่ะ
มาอัปเดตกันนะคะ ทุก 2ทุ่มตรงค่ะ
ค่ะ
และ8โมงเช้าเลยนะคะ
อืม
2 เวลาให้ติดตามนะคะสำหรับใครบางคนที่บอกว่าเอ้ย2ทุ่มนี้ยังไม่กลับจากติดจานเลย
ค่ะ อาใช่
ก็มาดูช่วงเช้า แต่ช่วงเช้าบางคนก็บอกว่าเอ้ยออกไปติดจานแล้ว
ค่ะ
อ้าวยังไงล่ะ
อ้าวงั้นก็ไปดูเทปย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ของ
เว็บไซต์ Satanswer
satanswer.com นะคะ หรือว่าเข้าไปที่
ค่ะ
YouTube แล้วก็ search
Satanswer ก็ได้
ใช่ค่ะ ก็จะมีให้ติดตามกันนะคะ
ก็จะมี
ดูกี่ครั้งก็ได้นะคะ ตรงนั้น <chuckles> ค่ะ
<laughs> ไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับวงการจานดาวเทียมได้นะคะเริ่มต้นที่ข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยโครงการ Rating Box ของเรา
อา
นะคะ ก็ได้มีการ พัฒนานะคะอย่างต่อเนื่องแล้วก็ตอนนี้ยังรับอาสาสมัครอยู่ไหม
ค่ะ ยังรับอยู่นะคะ เราก็จะมีการรับแล้วก็มีการคัดสรรกันอยู่
ค่ะ
ค่ะ ก็ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการที่จะเป็นอาสาสมัครนะคะ ในโครงการวัดเรตติ้งทีวีดาวเทียมเนี่ย ก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาได้นะคะที่เว็บไซต์หรือว่าโทรเข้ามาที่
ค่ะ
call center นะคะ เขาก็จะ
เก็บข้อมูล
เก็บข้อมูลแล้วก็ส่งข้อมูลมาให้ทางทีมงาน Rating Box นั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนที่มีการติดตั้งไปแล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็อยากที่จะฝากถึงอาสาสมัครที่กำลังใช้เครื่อง Rating Box อยู่นะคะว่าถ้าท่านเนี่ย
ค่ะ
กำลังจะนอนนะคะ ก็กรุณาปิดเครื่องให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ใช้งานเครื่อง Rating Box ไปแล้วเนี่ย แล้วมีปัญหาเครื่องเสียเนี่ย
ค่ะ
ก็สามารถที่จะติดต่อเรามาได้ เพราะว่าเรามีการรับประกันพิเศษนะคะ สำหรับเครื่อง Rating Box เนี่ย 5 ปีนะคะ ก็ติดต่อมาได้ที่คุณธีรวิทย์นะคะ
ค่ะ
เบอร์โทรนะคะ ก็คือ
1989 ค่ะ
ใช่ค่ะ 0859821989 นะคะ
หรือจะโทรเข้ามาที่ call center ก็ได้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ
ใช่ค่ะ
คนที่เป็นอาสาสมัครเกี่ยวกับโครงการ Rating Box เนี่ยจะมีสิทธิพิเศษที่
ค่ะ
PSI เนี่ยจะดูแลคุณเป็นพิเศษเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องเรื่องของการรับชมสัญญาณดาวเทียมด้วยนะคะ ก็ถ้ามีปัญหาก็สามารถที่จะโทรเข้ามาปรึกษารายละเอียดได้
ค่ะ
นะคะสำหรับข้อมูลของเราที่น้องการจะมาเพิ่มเติมให้วันนี้ก็คือเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ใหม่ของ PSI OK นะคะซึ่งเราก็เคยบอกมานานพอสมควรแล้วแหละว่าตอนนี้เนี่ย
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
PSI OK ก็คือเครื่องเล็กๆของเราเนี่ยนะคะในชุดจาน OK เนี่ย
อืม
เขามีซอฟต์แวร์ที่สามารถที่จะรองรับ LNB จากจานดาวเทียมสีอื่นๆด้วย
ใช่ค่ะก็สามารถที่จะนำเครื่อง PSI OK เนี่ยไปติดตั้งได้กับจานทุกยี่ห้อนะคะที่รับสัญญาณเป็นไทยคมนะคะย่าน
ค่ะ ค่ะ
KU band นั่นเองนะคะซึ่งที่ผ่านมาเราก็ได้รับ feedback อะไรต่างๆนะคะว่าเมื่อเวลาที่เรานำเครื่องไปติดตั้งกับจานยี่ห้ออื่นแล้วเนี่ยสิ่งที่ช่างจะกังวลก็คือเรื่องของ LNB ว่าจานใบนั้นเนี่ยจะใช้ LNB ค่าอะไร ซึ่งเราก็จะโดยทั่วไปเราก็เคยจะบอกว่าจะมีอยู่ 3 ค่าใช่ไหมคะ ก็จะมี 10600 11300 หรือว่า 10750 แต่คราวนี้เนี่ยทางเพื่อนช่างก็จะต้องนำค่าเหล่านี้ไปโปรแกรมในเมนู OTA
ใช
นะคะ
่
เครื่องเนี่ยถึงจะสามารถที่จะรับสัญญาณแล้วก็ดูช่องรายการได้เป็นปกตินะคะ
ค่ะ
แต่คราวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเรามองเห็นนะคะว่าเพื่อนช่างเนี่ยได้คือรับความไม่สะดวกในการที่จะไปติด
ใช่พอไปทำงานแล้วมันมีหลายขั้นตอนหลายกระบวนการ
ใช่ค่ะ
เราก็เลยเอ๊ะทำมาให้มันง่ายไปเลยดีกว่าสำเร็จรูปไปเลย
ใช่ ค่ะก็โดยการที่PSI พัฒนาซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่นะคะเรียกได้ว่าซอฟต์แวร์ตัวนี้เนี่ยจะไปอ่านค่า LNB แบบ auto เลยนะคะจะทำให้ตัวเวลาที่เราไปติดแล้วปุ๊บนะคะตัวเครื่องก็จะอ่านค่าอัตโนมัติแล้วก็จะสามารถที่จะรับชมช่องรายการได้นะคะสามารถ OTA ได้นั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นปัจจัยหลักนะคะคือเรียกว่าเป็นประเด็นหลักที่เรามีการพัฒนาเข้ามานะคะคราวนี้เนี่ยเราจะไปสังเกตเรื่องของซอฟต์แวร์ใหม่นะคะว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเครื่อง
ค่ะ
PSI OK ตัวนี้
ซอฟต์แวร์ใหม่หรือยัง
มีเป็นซอฟต์แวร์ใหม่แล้ว
หรือว่ายังเป็นตัวเก่าอยู่เพราะอาจจะซื้อไปแล้วสต็อกไว้นาน
ใช่ ค่ะก็สำหรับเครื่องใหม่คือซื้อมาใหม่เนี่ยเราก็สามารถที่จะดูว่าเป็นเวอร์ชัน125 หรือยังนะคะ
อ๋อแปลว่าถ้าเราเปิดเข้าไปในเครื่องแล้วเป็นซอฟต์แวร์เวอร์ชัน125 ขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
ก็คือเป็นเครื่องใหม่เป็นซอฟต์แวร์ใหม่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ที่จะสามารถที่จะอ่านค่าได้อัตโนมัตินะคะหรือว่าคุณผู้ชม
ค่ะ
<coughs> โทษค่ะไม่รู้ว่าวิธีการตรวจเช็ค
ทำยังไง
ซอฟต์แวร์ทำยังไงนะคะก็คือให้กดปุ่ม Info นะคะ จากนั้นเนี่ยให้สังเกตที่บรรทัด text PID นะคะ หรือว่าจะเป็นบรรทัดก็คือก่อนความแรง ให้สังเกตตัวเลขตัวสุดท้ายอะค่ะ ต้องระบุว่าเป็น 125 ขึ้นไปเท่านั้นนะคะ ถึงจะ เป็นซอฟต์แวร์ตัวใหม่ คือซอฟต์แวร์ตัวใหม่เนี่ย เวลาเอาไปติดกับจานยี่ห้อไหนก็แล้วแต่เครื่องก็จะสามารถที่จะอ่านค่าเองอัตโนมัติ
อืม
ไม่ต้องไปโปรแกรมค่าในเมนูอีกแล้วนะคะ แต่ถ้าหากว่า
อืม
เรา กด Info แล้วตรวจพบว่ามันเป็นเวอร์ชันเก่าเนี่ย เราก็ยังจะต้องเข้าไปทำการป้อนค่า LNB ที่เคยแนะนำก่อนหน้านี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ให้ทำการ OTA แล้วก็ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ใหม่เข้ามาได้นะคะ
อืม
จากนั้นเนี่ยค่อยนำเครื่องเนี่ยไปจำหน่ายหรือว่าไปติดตั้งกับจานทุกยี่ห้อก็ได้นะคะ
เหมือนว่าถ้าคุณเพื่อนช่างวันนี้นะคะมีเครื่อง PSI OK อยู่ในสต็อกจำนวนหนึ่งนะคะที่อาจจะเป็นซอฟต์แวร์ที่ก่อนหน้าเวอร์ชัน125เนี่ยคุณก็สามารถที่จะนำเครื่องนั้นเนี่ยมาดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ใหม่ซึ่ง
ค่ะ อืม
PSI ส่งไปลอยบนดาวเทียมเรียบร้อยแล้วนะคะพออัพลงมาปั๊บคุณสามารถที่จะเอาเครื่องนั้นน่ะไปติดตั้งกับจานดาวเทียมสีอื่นๆยี่ห้ออื่นๆได้เลยเหมือนกับว่าเป็นเครื่องที่
ใช่ ค่ะ
ได้รับซอฟต์แวร์ใหม่หรือว่าเพิ่งซื้อใหม่จากทางศูนย์สาขาของ PSI เลย
ใช่ค่ะ ก็เริ่มต้นจากเสียบปลั๊กนะคะ จากนั้นเครื่องจะทำการบูต ในขณะที่บูตนะคะ เครื่องก็จะทำการอ่านค่า LNB อัตโนมัติเลยนะคะ เมื่อเครื่องเนี่ยได้รับสัญญาณก็จะทำการเช็คเวอร์ชั่นก่อนว่ามีเวอร์ชั่น OTA ใหม่หรือเปล่านะคะ ถ้าหากว่ามีเวอร์ชั่นใหม่เครื่องก็จะทำการ OTA หรือว่าดาวน์โหลดซอฟต์แวร์มาเก็บไว้ในเครื่อง จากนั้นเนี่ยเครื่องก็จะมีภาพแล้วก็มีช่องรายการใหม่ๆที่อัปเดตนะคะเข้ามาด้วยนั่นเองนะคะ
อืม
อันนี้เป็นเรื่องของกระบวนการทำงานของ
อืม
ตัวซอฟต์แวร์ใหม่ ก็จะเพิ่มรายละเอียดเล็กๆในส่วนของอ่านค่า
ค่ะ
LNB เนี่ยเข้ามานะขั้นตอนก็จะกระบวนการทำงานของตัวเครื่องเนี่ยก็จะง่ายขึ้นนะคะ
ค่ะ เหมือนว่าก่อนหน้านี้ที่เพื่อนช่างไปทำหลายๆ step นะคะในการที่จะเอาเครื่อง
ค่ะ
PSI OK ของเราเนี่ยไปใส่กับจานสีอื่นหรือว่าจานยี่ห้ออื่นนะคะเพราะว่า
ค่ะ
คือหลายๆบ้านเนี่ยก็อาจจะติดจานไปก่อนหน้านี้แล้วแล้วพอดีเค่รื่องเสียนะคะก็เลยอยากที่จะมาเปลี่ยนเป็นเครื่อง
ใช
PSI OK อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนช่างเนี่ยจะต้องไปป้อนข้อมูลโน่นนี่นั่นบางครั้งเกิดความผิดพลาดแล้วก็จำค่าไม่ได้อะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ อืมใช่
PSI ก็เลยพัฒนานะคะซอฟต์แวร์ตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่ว่าคุณเพื่อนช่างพอก่อนออกจากร้านนะ
ค่ะ ใช่
นำเครื่อง PSI OK ของคุณเนี่ยมาอัพก่อน
ค่ะ
ที่ร้านคุณนั่นแหละเพราะว่าปกติเพื่อนช่างทุกๆร้านเนี่ยก็จะมีเครื่องที่คอยอัปโหลดอัปเดตซอฟต์แวร์ให้กับคุณลูกค้าอยู่แล้วนะคะก็เอามาอัพก่อนที่จะหอบเครื่องนั้นไปติดตั้งให้กับลูกค้าก็จะง่ายขึ้นสำหรับเราไม่ต้องไปกดอะไรหลายขั้นตอนเสียเวลา
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
วันหนึ่งเนี่ยจากที่จะติดตั้งจาน PSI OK 10 ใบก็อาจจะเป็น 15 ใบ 20 ใบอะไรก็ว่าไป นะคะเพราะมันเร็วมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะทำให้สะดวกแล้วก็ลดขั้นตอนการป้อนที่ไม่ถูกต้องหรือว่าผิดพลาดในเมนู
ใช
OTA
่
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะ ทำให้เกิดปัญหาเรื่องของ ไม่สามารถที่จะ OTA ซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่ได้ด้วย
ค่ะ
นะคะ
แต่ทีนี้เราจะตรวจสอบได้ยังไงว่าOTA
อืม
การ OTA หรือว่าการที่เราดาวน์โหลดซอฟต์แวร์มาแล้วเนี่ยมันเสร็จสมบูรณ์ยังไง
ค่ะ อืมมีวิธีการตรวจสอบนะคะก็คือ1เนี่ยนะคะกดปุ่มเมนูนะคะป้อนรหัส0 4ตัวนะคะจากนั้นก็เลื่อนแถบสีนะคะมาที่การตั้งค่าระบบแล้วก็กดปุ่มโอเคนะคะจากนั้นนะคะก็เลื่อนแถบสีมาที่ติดตั้งค่า OTA แล้วก็กดปุ่มโอเคเข้าไปค่ะจากนั้นเลื่อนแถบสีมาที่ LNB Frequency 1 นะคะเดิมเนี่ยค่าที่ปรากฏอยู่อาจจะเป็น 10600 ก็ได้ แต่เราทดลองดูว่าถ้าเราใส่ค่าอื่นแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นไหมนะคะ ก็ลองใส่ 11300 เข้าไป จากนั้นก็กดปุ่ม exit นะคะ แล้วก็ เลือกคำว่าตกลง แล้วก็กดปุ่มโอเคนะคะ จากนั้นนะคะเครื่องเนี่ยจะทำการ ก็คือเช็คเวอร์ชันใหม่นะคะ เครื่องทำการเช็คเวอร์ชันใหม่ ถ้าเขาไม่เจอสัญญาณ คือกรณีที่เราไปป้อน 1130 เนี่ย มันจะทำให้เครื่องรับสัญญาณไม่ได้นะคะดังนั้นเนี่ยการเช็คเวอร์ชัน
ค่ะ
OTA ก็จะเช็คไม่ได้ เขาจะทำการ เริ่มการทำงานใหม่ทันทีนะคะ ก็คือการ restart เครื่องเองอัตโนมัตินะคะ เวลาที่เขาบูตเครื่องขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะทำ
ค่ะ
step เดิมอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คืออ่านค่า
อืม
LNB เช็คเวอร์ชันใหม่ทำการดาวน์โหลด OTA ถ้าไม่มี เวอร์ชันใหม่ก็มีภาพเลยค่ะ ขั้นตอนก็จะง่ายๆแบบนี้เองค่ะ
อ๋อ ซอฟต์แวร์ใหม่สำหรับเครื่องรับ PSI OK นะคะก็คือ
ค่ะ
125 นะคะ
อืมใช่ค่ะ
เพื่อนช่างก็ลองไปเช็คดูแล้วกันว่าเครื่อง PSI OK ของคุณตอนนี้เป็นซอฟต์แวร์ใหม่หรือยัง ถ้ายังก็ดาวน์โหลดอัปโหลดซะแค่นั้นเองนะคะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเบรกหน้าค่ะเราจะมีหลายๆคำถามค่ะที่คุณผู้ชมส่งกันเข้ามานะคะ
ค่ะ
ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจทีเดียวพักกันสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ